มีคนมาเดี๋ยวเราจะใช้ skill สองในการหลบก่อนนะ โป้ง โบ๊ะ โคตรนิ่ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้คุณก็อยู่กับผมช่อง Teamy BoyZ Channel เช่นเคยนะฮะ วันนี้คุณก็มาเรียนรู้กับผมในการคอมโบฮีโร่ชูในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมฮีโร่ชูเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นยากเลยใช่ไหมครับ คือคอมโบเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยจะตายตัวเลยนะครับ เพราะว่าคอมโบฮีโร่ชูเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และตัวที่เราเจอนะฮะ ก็คุณผู้ชมอาจจะเคยคอมโบฮีโร่ชูแล้วมันแป๊กใช่ไหมครับ คือแบบจะคอมโบหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งแล้วแบบเอ้ยไอฮีโร่ที่เราจะไปคอมโบใส่มันอ่ะมันหนีไปก่อน หรือมันอาจจะสวนเราตายคืนไปเลยก็ได้นะฮะ ก็คือ คุณผู้ชมก็อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งซึ่งผมก็เคยเจอนะ เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์นั่นเองนะครับ สมมติ คุณแบบจะไปคอมโบใส่ฮีโร่ปากิโตใช่ไหมครับ คือแบบจะไปคอมโบใส่มันแล้วมัน ulti สวนเราตายทันทีอะไรอย่างเงี้ย คือ แล้วฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันคอมโบไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมจะสมมติว่าคอมโบฮีโร่ปากิโตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับ คอมโบฮีโร่บาร์มอนหรือกวินีเวียเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ปากิโตเนี่ยมันมี skill สำหรับ ในการเอ่อขัด skill เราได้ อย่างเช่นปากิโตเนี่ยมันถ้าเราจะไปคอมโบใส่มันปุ๊บมันก็จะใช้ ulti สวนเราทันทีใช่ไหมซึ่งถ้าเราหลบไม่ได้เนี่ยเราก็จะเงิบทันทีเลยนะ คือมันจะใส่เรานัวๆเลย กับแบบว่าไปคอมโบบาร์มอนใช่ไหมมันไม่มี skill ขัดเราเลยก็คือ เราก็ แบบคอมโบง่ายๆเลยก็สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็เตะแล้วก็สองแล้วก็ ulti อีกตรึ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เตะตายแค่เนี้ยคือมัน คอมโบง่ายกว่ากันกว่าปากิโตนะก็คือ หรือไม่ว่าจะเป็นกวินนีเวีย ก็แค่แบบ สองต่อยหนึ่งเตะ แล้วก็เตะตรึ๊บแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งจบแล้วก็เออก็ประมาณนี้นะฮะมันคอมโบฮีโร่แต่ละตัวไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคอมโบฮีโร่แต่ละตัวจะต้องคอมโบยังไงบ้างก็ หลักๆคุณก็ต้องมีประสบการณ์หรือไม่ก็ดูผู้เชี่ยวชาญที่เขาเล่น มาอย่างช่ำชองแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือผมก็ติดตามพวกไอดอลอย่างช่อง Black Sea หรือช่องชู อย่างเป็นต้นนะฮะก็คือ เขาจะมี เอ่อคอมโบ <laughs> คอมโบเฉพาะของเขาเองในฮีโร่แต่ละตัวน่ะเอ่อ แต่ผมก็ต้องขอเสริมว่าการคอมโบฮีโร่ของชูนั้นก็อาจจะเกิดจากการที่เราคาดเดาว่าศัตรูจะทำอะไรในขั้นต่อไปนั่นเอง คอมโบที่หนึ่ง คอมโบนี้ใช้สำหรับการเข้าไปทำศัตรู การเข้าไปฆ่า หรือการเข้าไปเตะมาให้เพื่อน ส่วนมากสกิลนี้จะใช้กับตัวบางๆ หรือตัวที่เลือดน้อยๆเท่านั้น ถ้าหากไปใช้กับตัวหนาๆ คุณจะไม่สามารถฆ่ามันได้ในคอมโบเดียวอย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่ง trick การคอมโบสกิลแบบนี้ผมมีคำแนะนำนั่นก็คือ คุณไม่ควรใช้คอมโบนี้เข้าไปหาศัตรูให้เห็นแบบตรงๆ คุณควรใช้วิธีหลอกล่อให้มันเข้ามาหรือหลอกว่าเราจะเข้าแล้วให้มันใช้สกิลหนีก่อนไปเอง แล้วเราค่อยมาเข้าทีหลังเพราะมันจะไม่มีสกิลหนีแล้ว ซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างได้ผลกับผมได้ และคุณก็ควรลองเช่นกันครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคอมโบนี้นั่นก็คือ หลังจากที่คุณทุบศัตรู คุณควรจะเพิ่มหมัดเข้าไปสักหนึ่งหมัดก่อนที่จะเตะ และถ้าหากคุณทำแบบนี้จะทำให้คุณได้มีโอกาสกลับมามีหมัดไฟอีกครั้งหนึ่ง คอมโบที่สอง เป็นคอมโบที่แรงที่สุด เพราะเป็นคอมโบที่โดนสกิลเราทุกดอก ใช้สลับตัวที่ไม่มีสกิลขัดเรา หรือไม่มีสกิลในการป้องกันตัวเอง เช่น บามอน ทามัส เบน อลูกาด จูล่ง ส่วนวิธีการคอมโบก็ใช้สกิลสองสไลด์เข้าไป แล้วใช้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โดยคุณอาจจะ insert หมัดเข้าไปด้วยเพื่อความแรงเพิ่มขึ้น แล้วจากนั้นคุณก็เตะ แล้วก็เตะ แล้วมันก็จะตายครับ เพราะสกิลนี้มันแรงจริงๆ คอมโบที่สาม เป็นคอมโบที่ผมชอบมากที่สุด เพราะมันเท่ดี เอาไว้ใช้สู้กับฮีโร่ประเภทที่มีสกิลหนีแต่แบบไม่เร็วมาก เช่น กวินิเวีย กุซิออน ลาปูลาปู แต่ห้ามเอาไปใช้กับฮายาบูสะนะครับ เดี๋ยวมันจะ ulti สวนเรา การใช้คอมโบนี้เหมือนจะยากใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าคุณใช้เป็น คุณจะควบคุมทิศทางการเตะได้ดีขึ้น ด้วยการใช้สกิลหนึ่งเลือกทิศทางนั่นเอง ซึ่งคุณอาจจะฝึกคอมโบนี้กับบอทก่อนก็ได้นะฮะ วิธีการฝึกคอมโบนี้ก็คือคุณอาจจะใช้สองต่อยหนึ่งเตะแล้วก็หนึ่งอีกที แล้วก็มาอย่างเงี้ยปั๊บ ซึ่งคุณก็อาจจะเพิ่มความยากโดยการให้มันอยู่หลังหินก็ได้นะฮะ เช่นก็อาจจะสองปึ๊บแล้วหนึ่งเพื่อไปข้างหลังอีกที แล้วก็อันติ อย่างนี้ฮะ อาจจะเพิ่มความยากให้มันอยู่หลังหินบ้างก็ได้นะฮะ คอมโบในการดักป่า คอมโบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่คุณดักในพุ่ม แล้วจากนั้นคุณต้องใช้สกิลสอง แล้วก็ต่อย แล้วจากนั้นคุณก็เตะ แล้วถามว่าทำไมคุณต้องใช้สกิลสองในการ combo ด้วย เพราะว่า skill สองนะมันมี passive ในการเจาะเกราะนั่นเองครับ ถ้าคุณใช้ skill สอง ในการ combo มันจะแรงขึ้นนะครับ ก็ให้ใช้ skill สองต่อยแล้วก็เตะ แล้วก็อาจจะ insert skill หนึ่งเข้าไปด้วยเพื่อความแรงแล้วก็ความสะดวกในการ combo ครั้งต่อไป
ก็เอาแล้วครับผมก็จะมาเล่นชูกันให้ดูสดๆนะพากไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเลยนะ ส่วนวิธี combo เดี๋ยวเจอกันนะเวลสี่ก่อน <laughs> ก็ถ้าไปเลน อี พี ก็น่าจะเจอกับลิงเพราะฉะนั้นผมก็จะออกเจ้าขวานสงครามนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำวิธีเอ่อ สอนออกของชูด้วยแล้วกัน เล่นเอ้ย ว่าจะออกยังไงให้ได้เปรียบนะ เดี๋ยวนะต้องเคลียร์ประเด็นกับไอไดโนเสาร์กับลิงก่อน นะ วันนี้เราก็อยู่กับสัตว์โลกนะฮะก็เป็นฝูงลิงแล้วก็ฝูงไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะเป็นทีเล็กกับ ลิงจ๋อนะฮะ ก็เราจะเข้าไปทำการตีไดโนเสาร์เลยเพราะมันไม่มี skill ป้องกันตัวเองอะไรแต่อย่างใดเลย นอกจากมันจะตัวใหญ่แล้วค่อย อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวผมจะทำการตัด creep นะฮะ เพราะผมไม่ชอบแบ่ง creep ให้ใคร โอ้ยเจ็บเหลือเกินถอยดีกว่า นี่ต้องป่วนประสาทมันหน่อยนะฮะ เอ้ยเจ็บเว้ย อะไรนี่อะไรนี่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ทุบฮะตัวจริงอยู่นี่เรียบร้อยฮะเฟิร์สบัตยังไงยังไงปล่อยเพื่อนบ้างโอเค สวยสวยสวย well played อันนี้คือ rank epic นะไม่ใช่อะไร rank epic มัน เล่นกันไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ อันนี้ก็ ก็มาเล่นให้คุณผู้ชมดู อ่าตีปูตีปูเดี๋ยวเราจะได้ item ไวๆชิ้นแรกไวๆนะ เดี๋ยว คุณผู้ชมอาจจะบ่นว่าทำไมชูไม่เห็นตีแรงเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะเออมาอย่างนี้ผมก็เตะเลยฮะ ทำไมมันนิ่มจัง ทำไมมันนิ่มขนาดนั้น ว่าไงบาเอ๊ะว่าไงนะน่ะ หลบทุบทุบไม่มีอันตีนี่หว่า เฮ้ยว่าไงว่าไงสาวน้อย พี่ขอเตะหน่อยแล้วกัน อืมอืมอืมแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลก ใน epic มัน รู้สึกจะเล่นกัน เหมือนไม่เต็มเท่าไหร่ อะไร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 ล่ะ นี่นี่ก็ จะมาโยนลิงใส่อย่างเดียวเลย เอากล้วยเปล่า ตึ๊บไม่ต้องรีบใช้ skill หนึ่งมากฮะ ป๊าบ โอ้ ไม่ตายเหรอไม่ตาย ไม่มีเออยังไม่มี item นะ item ชิ้นแรกยังไม่ได้เลย โอเคเพื่อนมาเสริมนะเฮ้ยลิงมาจากไหนอะฮะ ทุบตัวปลอม เฮ้ยเอ้ยตกใจหมด อันนี้มา skill เพื่อน นี่มาสอนจริงไหมเนี่ย เหมือนมาเล่นเอาฮามากกว่า ได้ชิ้นแรกมานะโหดแน่นอน เฮ้ยนาน่าตัวเลือกใกล้ตายฮะอย่างที่บอกผมจะใช้ skill อย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บสองไม่มีไม่มีคนเลยอะ ทำไม เฮ้ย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 ไปเร็วไปเร็วไม่ชอบ ของ ของมีแต่ก็ใช่ว่าจะฆ่าได้ เฮ้ยมานี่คีปคีปรักเรามากกว่า หึหึหึยังไง หึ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  หึรถมาช่วยนี่ เออทำไมมันราบรื่นจังเนี่ย ชีวิตจริงไม่เห็นราบรื่นเลย นี่ฮะ ผมวิ่งเร็วมากตอนนี้เพราะมีชิ้นนี้ขวาน item สงครามเนี่ย เฮ้ย นาน่านี่ใกล้ตายอย่างวะเฮ้ยมีสิบ passive อย่างจะได้เตะมาเนี่ยก็ใช้ combo หนึ่งอะเนี่ยแค่นี้มันง่ายมากฮะแล้วก็ทุบฮะป๊ามโบ้งโอ้ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มี passive อะมี passive แล้วยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยจอห์นสันกลัวไม่ตาย วิ่งชนมงกำแพงเลย อืมอืมวิ่งเร็ว เอาเอาลิงลิง คิดว่ากลัวคิดว่ากลัวเนอะลูกน้องมึงกระจอก ตาย มีอาวะ ชิวๆฮะเดินตีเฮ้ย ลิงไปไหนวะ อืมทุบใช้ skill สองร่วมด้วยเพื่อความแรงสูงสุดอืมอืมโดนทีบอีกโดนผลัก คิดว่าเก่งคิดว่าเก่งนะฮะคิดว่าเก่ง ที่ผมใช้ skill สองในการเอ่อระหว่างที่เตะเนี่ยเพราะว่ามันเจาะก่อนนะไอ้ skill เนี่ย ใช่ว่ามันใช้ได้แค่พุ่งแล้วก็หลบ skill ได้อย่างเดียวมันเจาะก่อด้วยเว้ย ต่อยหนึ่ง หนึ่งโอเคครับไม่ต้องรีบใช้ skill หนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาดได้นะก็ใช้แบบนี้เอาหนึ่งต่อยหนึ่งต่อยอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะฆ่าลิงโหดๆให้ดูป่ะ นี่ รอให้มันเปิดอันติไปเองเนี่ย แล้วเราก็หนีอ่ะ โอ้จะช่วยทำไมอ่ะ ที่ลมไม่ชอบ รอให้มันเปิดอันติแล้วก็ให้ลิงมันหายไปทั้งหมดแล้ว เออ เออ อุ้ย ยังเยอะอยู่ ยังเยอะอยู่ อุ้ย หลบ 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 ซิกแซก หนีก่อนนะ เอ้ย มันวิ่งมาหาแล้ว อะไร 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 อืม ทุบ โอ้ย โดนผลัก อันนี้ลิงตัวจริงหรือปลอมฮะ ตัวจริงเหรอ โอ้ย โอ้ย แหลก โอ้ ปึ๊บ เตะกลับขึ้นมา ผมชอบคอมโบนี้จริงๆ โอ้สาว อืม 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 ตี ตีเต่าหน่อย มันรอให้ตีนานละ อืม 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 โอ้ยไดโนเสาร์มา ไม่ชอบ ไม่ชอบ เดี๋ยวรอไปรัดเรา ตีคีแป๊บ ไม่แน่ใจว่าตีอยู่หรือเปล่า นี่ฮะยังตีอยู่ ต่อย เอ้ย เตะเลย อืม อืม เฮ้ย คิดว่าหนีทันเหรอ คิดว่าหนีได้เหรอ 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 ฮะ มีขวานสงครามเนี่ย ตีแรง พวกหนักถึกหนาๆนี่ชอบเหลือเกิน ขวานสงคราม ไปแล้ว ไปแล้ว อืม โอ้ย ดีเลย ตอนนี้มีมีอาร์ มีอาว่าไง มีอากับฐาน เฮ้ย ไอไดโนเสาร์นี่อย่ามายุ่ง โอ้ย เจ็บ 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 ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน เราเวลสิบเอ็ดแล้วนะ นี่ตามล่า ปึ๊บ ต้องใช้คอมโบนี้ฮะ โอ้ยหายเลยอ่ะ เอ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ว่ายังไงจ๊ะ ปึ๊บ ตับ ตุ๊บ โป๊ะ หาย อืม โอ้ย ถอยก่อน ถอยทับ ถอยทับ จะอารมณ์ดีขนาดนั้น โอ้โอ้โหโห อืม ตีคีบ เอ้ย ตีป้อม เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง ให้เพื่อนบวกกันไป เรา ให้เพื่อนทำงาน เอ้ย ขอบ้างดิ อืม ทุบ โอ้ย กลับมากลับมาก่อน เดี๋ยวเอาบัฟเลยดีกว่าจะได้ตีแรงๆเลย อืม อืม เอ้ยเพื่อน ไม่เอาน่า ผมว่าจะออกอันเนี้ย อืม จุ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  โอ้ อาการแหลก รอเพื่อนเข้าไปก่อน <laughs> รอหลอดเข้า เออ เอาเอาเข้าไป จังหวะนี้ไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะ มันนัวเกิน ตีป้อมเลย <laughs> ป้อมแตกแล้วนี่ ยังไม่ได้โชว์โหดเลย <laughs> แล้วจะหมุนทำไมวะเนี่ย โอ้โห ดูดิครับ รูปภาพยังทะลุจอไอ้นี่เลย ทะลุกรอบอะฮะ เอาละครับถ้าหากคุณผู้ชมพอ <laughs> ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ